ทุกคนฮะวันนี้เราจะมาห้ามขำกันอีกเลยใช่ไหมแม็ก EP 2ไอสัตว์ <laughs> ไม่อมน้ำเลยนะผมจะอมนะแล้วหลักฐานเลย อืม อืม
นี่น่ารักจังเลย
ใส่ให้เขาดูหน่อยนะ
ก็ได้
หน้ามืด คล้ายจะเป็นลมใช้เปปเปอร์มินต์ฟิลเจล ใครว่าชิคเก้นสติ๊กเอาแต่เคี้ยวมันอย่างเดียว
ร้อน
อืม อืม
เบอร์ 3สิ ทำไงดีอะท่านปุโรหิต
พัดลมฮาตาริไปอะค่ะ
มันดีไงนี่
ใครว่าชิคเก้นสติ๊กเอาแต่เคี้ยวมันอย่างเดียว ใครว่าชิคเก้นสติ๊กเอาแต่เคี้ยวมันอย่างเดียว
สวัสดีครับ เชิญเข้าข้างในก่อนนะครับ ไปก่อน เอ้า นัทเป็นไงเนี่ย เฮ้ย เป็นไงบ้างนาย เฮ้ย เจอแอนบ้างเปล่า เลิกกันแล้ว
ป้าเดี๋ยวจอยรอนาน อุ้ยเขายังไม่ได้หมักผมเลยอะงั้นหนูขอไปหมักผมแป๊บนึงนะ ไม่ ไปเถอะเดี๋ยวจอยรอนาน
จอยตายไปแล้ว
หมักผมแบบเดิมเนี่ยนานนะ ใช้ครีมหมักผมโลแลนดิหมักเร็ว
กลืนน้ำก่อนนะกลืนน้ำก่อน ใช้ไม่ได้เลยว่ะทุกคนผมไม่ได้กัดเล็บนะเอาผมสิมันคิดรู้สึกไง
ฟีฟ่า
มันไม่หาเลยใช่ไหม
ฟีฟ่า
หยุดก่อนหยุดก่อนรออีกสักแป๊บนึง อันนี้นะไอ้อันนี้เราจะน้ำแตกแน่นอน
ฟีฟ่า
เดี๋ยวนะมึงเดี๋ยวมึงรอนี่ก่อนนะ
โอเค กูจะเล่นเกมอื่นไหม ไอ้บ้าเล่นเกมเราบอก Free Fire อะไรไหน
มึงเจอกูแน่กูนี่
Free Fire ดีกว่า
สักแป๊บนึงรอแป๊บนึง มึงดูคลิปนี้ก่อนนะ
ไม่ใช่
จะคลิปนี้แน่ ของมัน
จุกภัยเชียงรายให้เนี่ย
เชียงรายโอ้โหขอบคุณมากครับพี่ที่เป็นห่วงประเทศผมขอบคุณมากนะครับ จังหวะกูรอดอยู่แล้วกูไม่โดนนะครับ
อะไรอยู่
พวกเราจะขอส่งกำลังใจพี่น้องที่ประสบ
ประเทศ
อุทกภัย
ประเทศเชียงราย
ประเทศเชียงรายจังหวัดไอสัตว์กูพูดผิด ขอบคุณโจ๊กเกอร์แฟมิลี่นะครับ ที่แบบส่งเสริมที่แบบให้
โอเคบอกเลย
เฮ้ยดูก่อนแป๊บนึง ไอ้เหี้ยกูบอกแค่นี้ดีนะแม่งมีบีเกอร์กันอยู่ไม่งั้นไอ้เหี้ยน้ำถล่มมาบ้านกูแน่เกือบแล้วบ้านกู
ท่านพร้อมจะไปกับข้าหรือเปล่า ข้าพร้อมอยู่แล
อันนี้เขาเรียกอันนี้อะไรอ่ะ
ไอ้ว่าเล่นฆาตกรกับนายอำเภอเปล่า
ได้แล้ว เปลี่ยนจากห้ามขำเป็นเปลี่ยนจากห้ามขำแม่งกลายเป็นอันนี้ละเล่น map หลาย map ไปแล้ว มา
ไปฆาตกรกับอันนี้นายอำเภอ
ถ้าใครได้ยินข่าวว่าภาคเหนือน้ำท่วมใช่ไหมก็ บอกอย่างหนึ่งว่าผมก็ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมแม็กมึงก็ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมเพื่อน ไอ้ไตก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะ
มาเขาจับมา
ดูนี่ครับดูไลน์กลุ่มนะครับไอ้ไตบ้านน้ำท่วมนะครับ ชิบหายแล้ว มึงจะเล่นแบบอะไรเนี่ยแม็ก
มึงก็ดูดิมึงก็รู้ มึงเคยเล่นเนี่ย
เออใช่
เออเกมเนี่ยโคตรสนุกอ่ะ
อยู่ สนุกอยู่สนุก ไม่ใช่ดูเรื่องหัวคมนะ
มันเรือ
มึงรู้ไหมว่านักแข่ง Free Fire เขาเล่นเกมนี้แล้วเขาไปฝึกลากหัวได้เลยนะ
นัดเดียว ตาย เออ ไอ้มันมาดิ
เราเล่น 2-2นะเพื่อน2-2
มา สองมา มัน เออรอ รอคนเนี่ย โทรศัพท์กับโทรศัพท์เหรอ
ต้นแบบ
เออเอาต้นแบบ เพื่อนระวังโดนลากหัวคมๆนั่น นัดเดียวตายนะเพื่อน นัดเดียวตายนะมัน แล้วคุณลุก
เชี่ยโดนสอย
เออสวย สวยสัตว์สวยมาก
กูกำลังเปลี่ยนเป็นมีดปลาอยู่เลยไอ้สัตว์ ถ้า เราเล่นกากทุกคนอย่าด่านะเพราะว่า ไอเกมเนี้ยกูเล่นไม่เป็นไอแม็ก สวยจัดไอแม็กลากหัวคมๆไปหนึ่ง ซอฟต์พาวเวอร์เลยเยอะครับต้ม เอาเลยเอาไปฉันเลยตั้ง เชยอุ้ยแม็ก สัตว์ปามีดโค้งๆโดนพอดีมึงตัวแบกว่ะเพื่อน
นัดเดียวตายเพื่อน
โอ้เจอกู
สวย ก็อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน อยู่ข้างบน
ไอ้เชี่ยกูเกือบปามีดร่างหัวคมเลยแม็กร่างหัวคมๆอีที่โบงสิเออเชี่ย มันอุตส่าห์ยืนเออให้นะเนี่ย เอ็กเล่นปืนเถอะสัตว์
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยสัตว์
วีโรดกาวไกล สวยจัด
เฮ้ยเหี้ยตาโคตรสวยอ่ะ มันจะชนะเหรอเพื่อน มีทะลุไปเลยวะ สวย เฮ้ยเพื่อนมันมีห้ารอบเพื่อน อยู่ไหนวะเพื่อน รู้ละ สวย อยากฝึกลากหัวไง
เดี๋ยวไปฝึกใช้ใน Free Fire ต่อไอ้สัตว์ โอ้โห
สวย ชนะว่ะ ชนะเพื่อน เพื่อน คนเขาจะโหดขึ้นเรื่อยๆเพื่อน
skin มันช่วยได้ไหมเพื่อน
แต่คุณตั้งใจเล่น
skin skill skin มันช่วยได้ไหม
ไม่ได้ช่วยแต่ skill ช่วย
อ๋อมามามา
skill ช่วย เขาสุ่มกันแล้วสุ่มก่อน
แม็ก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 
ฮะ
กล่องสุ่มก่อนก็ได้แป๊บนึง
กล่องสุ่มสุ่มสุ่มหรือได้อะไม่มี
เยอะเกินไอ้สัตว์ ไม่ถึงมามา ยุย เชยแม็กเราเจอของยากแล้วว่ะ
หายแล้วเพื่อนเราเจอของยากละ
เอาไงดีวะกูทางอากาศ ว่าไอ้เชี่ยที่ทางอากาศ
เจอของยาก เพื่อนพี่เขาน่าจะโหดทุกโหดอ่ะ
อุ้ยเฮียแม็ก
โคตรโหดเลยเพื่อน
มึงเก็บ VIP ก่อนเลยเนี่ย
วันระวังเพื่อนมึงอย่าพลาด สวย
กูเห็นอยู่ไอ้สัตว์ มันดูมึงอ่ะ
โหดที่เหรอวะ
มันกำลังเล็งมึงอ่ะมันไม่เห็นกู ล่างไม่มีนะ
ไม่มีก็เฮียละมัน เฮียบนก็มา
เฉย ทีนี้มันหายตัว
เฮียของยาก
ยากว่ะสัตว์เจอหมุน
เอาไปเอาไป เฮ้ย โดนแน่วะ
อุ้ยเชี่ย
อุ้ย โคตรแม่น ไอตัวเนี้ยของยากเลยมัน
The Hunter นี่มันอีเวนต์เก่าไม่ใช่เหรอ
โดน
แม่นสัตว์
อุ้ย
มันแม่นจัดเลยแม็กมันแม่นจัดเลย
แม่นนะวะ ไม่ใช่ในคอมแน่นอน เพราะในคอมมันมีเป้าหมายเพื่อนในคอมมันมีอันนี้ ไป เพื่อน ระวังเพื่อนระวัง ระวังเพื่อนระวัง กูดักหลังให้ สวย
ไอ้แม็กแม็กแม็กมึงพยายามมึงยิงตัวนั้นได้นะเพื่อน
ได้เลย พยายามฆ่าตัวนั้นให้ได้ก่อนค่อยฆ่าไอ้ตัวดำๆ
เชยเจอหมุน
เหี้ย
มันสัตว์
มันแม่นเกินเพื่อนมันแม่นโคตรๆอ่ะ
เราจะใส่ skin ปืนตรงไหนวะเพื่อน
ไม่ได้เหรอ หายแล้วโคตรแม่นเลย โคตรแม่นเลยมัน มึงฆ่ามันได้คือแบบคน มันจะหงยากอะเอ้ย
ยิงช้าๆเว้ย
เอ้ยถ้ามึงชนะได้คือแบบ มึงชนะได้คือแบบโคตรโปรเลย โอ้ย แม่นเกิน หลังอ่ะ
กูเชี่ยหลัง มัน VIP ไงเพื่อน
เออไอวีพีเอ้ย
นะแล้วคือเรางงอย่างหนึ่งคือเรากูจะใส่ skin ปืนตรงไหน
กินตรงอันนี้เพื่อนไอตัวที่มันเป็นรูปเพชรๆเพื่อน
รูปไหนรูปไหน
ไอที่มันอยู่ข้างไอตรงที่มันอยู่ข้างบนของของขวัญเนี่ยมัน
อ๋อ ตังเราไม่เหลือสักตังเราไม่ถึงสักอันเลยว่ะเพื่อน
กูซื้อ skin แล้วคือปืนเพื่อนปืนอลูมิเนียม
แต่คนเล่นน้อยชิบหายเลยเพื่อน กูเฮียแล้วคนเล่นน้อยกูเฮียแล้วมึงดูดิ
รออะไรอ่ะ มาดิ
ไม่ใช่เฮีย PVP
ด่ามึง แต่ไม่ด่ามึงซูมเหรอน้องมัน เออมาแล้วมาแล้ว เอา แชมป์ห้าเลยด้วย เพื่อนระวังกับผู้หญิงไว้เพื่อน คนมันมีกี่คนมั้งมัน
แม็กแล้วทำไมมันมีอันนี้เดียววะเพื่อนทำไมมันมีปืนสไนด้วยวะ
ไม่รู้นะ ติดตามเราด้วยเอ็กซ์
งั้น เราหนึ่งหนึ่งกันดิ โทรศัพท์ปีโทรศัพท์ว่ะเอา ชันเขา
กูจะไหวหรือเปล่าเพราะกูไม่ได้เล่นนานด้วย
มึงเคยเล่นเหรอ
กูไม่ได้เคยเล่นหรอกเพราะกูไม่ได้เล่นตั้งนานเลย ไม่ได้เล่นมานานใช่ไหม เฮีย
โอ้ย
โคตรแม่น
กูฝึกจาก Free Fire ไง เอ้ย โดนมีดว่ะ
ปืนหรือเปล่า กูไม่ได้เล่นมานานใช่ไหม
โอ้โหย ทำไมมีดมึงแม่นจังวะเพื่อน
มีดอลูมิเนียมแม่น เห็นละ กูบ่นเหรอเฮีย
เออ โคตรแม่นในสัตว์ทำได้ไงวะ
กูไม่ได้เล่นนานใช่ไหม
แต่มึงเคยเล่นใช่ไหม
หลายเดือนละ รู้สเต็ปอยู่
โอ้โหย ไม่รอดว่ะ
โคตรแม่น
ทำไมมึงแม่นชิบหายเลยวะแม็กสเต็ปมันคือยังไงวะ
สเต็ปการกระโดด มาตรงไหนนะ ไม่เห็นเลย อ๋อเฮีย
โอ้ย
เฮีย มันไม่ใช่สกอร์มันพลิกกลับเลย
สกอร์พลิกกลับไปจะเกิดอะไรขึ้น
หาย
โอ้โหย ไม่รอดว่ะ
โย่
มึงเก่งเกินไอ้แม็ก
เฮีย เพื่อน2-2เปล่า
ได้ได้ได้
รอ
มาเราไปเล่นแบบอื่นเถอะแม็ก
ไปไป เล่นแบบอะไรดี ผมไม่เกี่ยวฟุตบอลนะขี้เกียจเล่นเกมฟุตบอล
ทำไมอะ
ไม่เกียจเล่นเกมฟุตบอล
โอ้ ไม่นะ มามากูไปมึง
เกมพังพังเรือเปล่าเพื่อน
สร้างเรือเหรอ
เออ
เดี๋ยวมึงเข้าตามกูมาเดี๋ยวมึงก็รู้ว่าแบบนี้มันคือแบบอะไรที่กูจะชวนมึงเล่น
บอลนะเฮีย
ไฟเอ็ม
เบเกอรี่อ๋อ
เบเกอรี่
เบเกอรี่
เอาเปล่ามึงจำได้เปล่าที่หมอเอามึงอะหมอแบบโอ้
แหม
ไม่เปิดเสียงเลยวะ
ฮะ ขอแต่งชุดกันเพื่อนแต่งชุดเป็นมาชี
อ้าวโดนดัก
อะไร
ค้างว่ะเพื่อน
พอพอพอ
ใครไม่เปิดวะ แม็กแม็กเราว่ากูไปเล่นเกมอื่นแล้ว แบบนี้สนุกอยู่
ฮะ มันมีเสียงมันมีเสียง
มึงเข้าตามกูมาแล้วกันแบบนี้สนุกมากชื่อแมปว่าบอทฟุตบอล
โอ้ยขี้เกียจเล่นฟุตบอลนะ
มามางั้นเล่นเบเกอรี่ก็ได้
เออเบเกอรี่
มึงเข้าตามกูมานะ ซิตี้บ้านไหน
ตีปัญหา
ซิตี้บ้านไหน บ้านเฮาไงบักห่า เพลงโคตรเพราะอะสัส
โคตร ไม่เสียงแบบ เสียงโคตรแสบหูมัน มันแสบหูจัดเลยเพื่อน เพื่อนกูขอแต่งชุดเป็นมอชี่ หมวก นี่เพื่อนเดี๋ยวขอไปชุดก่อน
ดึกมากแล้วมีใครมารับหรือยัง ถ้าไม่มีใครงั้นขอให้เป็นฉัน
มึงเข้าตามกูมาเข้าตามกูมา
อะไรอ่ะ
ได้ไหม
ที่หนาไง
อยากสบตายนานกว่านี้ไม่
เข้ามายังไง
เอามา
อยากให้เธอหายไป
เขาแต่งชุดก่อนแต่งชุดก่อน
ได้ไหมใกล้กันต่ออีกนิดหนึ่ง
กูเล่นกับเกาหลีอยู่
บรรยากาศกำลังดีๆที่เราสองอยู่กันตรงนี้อาจเป็นเพราะว่าคุยกับ
ฮะ ได้ยังไง
เป็นคนสุดท้าย Together just you and I อาจเป็นเพราะว่าเราคิดเหมือนกันเหมือนกัน ถึงจะรู้ว่าได้เวลาต้องจาก แต่ยังไม่อยากให้ไปไหน
กำลังแต่งชุดอยู่
ดึกมากแล้วมีใครมารับหรือยัง
อืม
ถ้าไม่มีใครงั้นขอให้เป็นฉันได้ไหม อยากสบตายนานกว่านี้ไม่อยากให้เธอหายไปได้ไหมใกล้กันต่ออีกนิดหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ไป
อืม ทุกคนก็ไปบัตรสแกนเดี๋ยวบัตรสแกนยัง
ต่อเวลาอีกนิด